ทั้งก้านทั้งใบแดงหมดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะ ที่บ้านค่ะ จะปลูกสี ผักเป็ดเนาะ เป็นสีเขียวนะคะ ด้านบนเป็นสีเขียวนะคะ ด้านล่างจะเป็นแดงนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ยอยากได้เป็น ให้มันขั้นสีอะค่ะ เป็นสีเขียว สีแดง แล้วก็เขียวขาว ตอนแรกอยากได้แบบนี้นะคะ แต่บังเอิญว่าแดงมาตั้งไว้แล้วบริเวณตรงนี้ค่ะ มันไม่ค่อยโดนแดด นะคะมันเลยแดงแค่ก้านเห็นไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะ เขียวทั้งต้นค่ะ อันนี้มันแดงแค่ตรงก้าน เนี่ยค่ะ แดงแค่ก้านนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับไปเลยค่ะ ผัก แล้วก็เลยย้าย เอาเนี่ยแหละค่ะ เอาชุดเดียวกันเซตเดียวกันนี่เลยค่ะ ย้ายไปไว้อีกที่นึง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ตรงที่ย้ายสีแดงนะคะ มาไว้โดนแดด เนี่ยเห็นไหมคะ แดงจริงๆด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มันไม่แดงเป็นเพราะว่าเราตั้งมันไม่โดนแดด นะคะ ถ้าใครได้มาชมคลิปนี้ก็ลอง เอามาตั้งย้ายที่วางอะนะคะ นะคะ ย้ายมาวางที่มันโดนแดดนะคะ แดงทั้งก้านเลยเห็นไหมคะ ทั้งก้านทั้งใบแดงหมดเลย ตรงนี้มีแดดนะคะ มันก็เลย สวยเลย ค่ะสำหรับใครที่ มันไม่แดงนะคะ อยากให้ทุกคนลอง จับมันย้ายที่นะคะ เอาไปวางที่มันโดนแดดแรงๆค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีมาให้ดูเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ